สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับผมใครจะไปเชื่อครับว่าลิซ่าเนี่ยก็มีอารมณ์รู้สึกว่ากลัวคนอื่นจะเบื่อเหมือนกันนะครับทำให้น้องเนี่ยต้องรักษาตัวตนของตัวเองเอาไว้นะฮะแหมก็เป็นเรื่องที่แอดไม่เคยคิดถึงมุมนี้มาก่อนเลยนะครับไม่คิดว่าคนอย่างลิซ่าเนี่ยที่แบบมีชื่อเสียงสุดๆขนาดนี้เนี่ยจะรู้สึกว่ากลัวคนอื่นจะเบื่ออะไรแบบนี้นะฮะซึ่งแน่นอนนะครับก็ย้อนกลับไปที่บทสัมภาษณ์ของ Vogue กันนิดนึงนะฮะที่น้องเนี่ยมีการพูดถึงความแตกต่างครับระหว่างการปล่อยเพลงในฐานะที่เป็นศิลปินเดี่ยวและในฐานะของศิลปินวง Blackpink นั่นเองนะฮะน้องก็บอกว่ามันมีความกดดันแล้วก็ความกังวลเช่นกันนะครับ น้องก็บอกนะครับว่ามันแตกต่างกันเลยนะครับเมื่อเทียบกับการปล่อยเพลงแบบกลุ่มอย่าง Blackpink เนี่ยในการปล่อยเพลงเดี่ยวออกมาเนี่ยน้องบอกว่าน้องเนี่ยต้องมีการปรับตัวเยอะมากเลยทีเดียวนะครับทุกคนน้องบอกว่ามันแตกต่างไปเพราะน้องเนี่ยต้องควบคุมเวทีด้วยตัวเองนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตลอดทั้งเพลงทั้งโชว์เลยนะฮะก็ทำให้น้องเนี่ยรู้สึกว่ามันกดดันนิดหน่อยนะแล้วก็กลัวที่แบบคนจะเบื่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะน้องบอกว่าน้องเนี่ยคิดเยอะมากๆเลยนะครับว่าจะทำการ control นะฮะหรือว่าควบคุมคนดูเนี่ยยังไงนะเออก็เป็นเรื่องให้น้องปวดหัวเหมือนกันนะครับก็ต้องคอยแบบ service แฟนยังไงไม่ให้เบื่อนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องเขาเรียกว่ากระตุ้นความสนุกนะฮะตลอดเวลาอยู่คนเดียวทั้งเวทีก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าลิซ่าเนี่ยก็มีแรงบันดาลใจด้วยนะก็ต้องพูดถึงโรซาเลียกันหน่อยนะฮะก็เป็นนักร้องสาวชาวสเปนชื่อดังนะครับก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อลิซ่าเหมือนกันเพราะว่าน้องก็บอกว่าเธอเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจของน้องนะเพราะว่าเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งควบคู่ไปกับตัวตนแล้วก็วัฒนธรรมที่มันแบบน่าทึ่งด้วยอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งน้องของเราก็ต้องบอกว่าน่ารักจริงๆนะครับคือเป็นคนที่แบบคิดนะคือถ้าแอดเป็นศิลปินนะฮะแอดคงไม่คิดหรอกว่าการเป็นศิลปินเดี่ยวกับศิลปินกลุ่มเนี่ยมันจะต่างกันขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ขึ้นเวทีเล่นคอนเสิร์ตปกติเหมือนกันเออแต่พอมาคิดลึกๆในมุมของลิซ่าที่แบบต้องการ service แฟนให้ได้เขาเรียกว่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้น้องก็เลยคิดหนักแล้วก็แบบกลัวคนดูจะเบื่ออะไรประมาณนี้นะฮะคือน้องเป็นคนที่เออใส่ใจคนดูมากๆนะทุกคนแล้วที่แอดพูดถึงโรซาเลียไปตะกี้ก็พูดถึงลิซ่าอีกนิดนึงเหมือนกันนะฮะแน่นอนว่าน้องเห็นโรซาเลียเป็นแบบนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจเนาะซึ่งตัวน้องเองเนี่ยก็บอกว่าน้องเนี่ยอยากใส่ความเป็นไทยนะลงไปในผลงานตัวเองด้วยนะครับซึ่งนั่นคือตัวตนของน้องนะน้องก็บอกว่าน้องเป็นคนไทยนะถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยน้องจะลองไปกับสไตล์ใหม่ๆเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่น้องเนี่ยยังคงอยากรักษาเอกลักษณ์หรือว่าภาพลักษณ์ของความเป็นไทยเอาไว้นะไม่ว่าน้องจะลองสไตล์ใหม่ไปสักแค่ไหนเนี่ยน้องก็ไม่อยากให้มันรู้สึกว่ามันแปลกจนเกินไปแล้วก็ยังอยากคงความเป็นไทยเอาไว้นะฮะโอ้โหเป็นไงความน่ารักความรักเมืองไทยความรักคนไทยยกให้ที่หนึ่งนะฮะโอ้โหน่ารักจริงๆนะทุกคนซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่คิดเยอะนะฮะเห็นน้องสนุกสนานต่อหน้าแบบว่าเวลาเราดูน้องออกงานหรือว่าดูคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นคนน่ารักแล้วก็สนุกมากๆแต่ใครจะไปเชื่อว่าจริงๆแล้วโอ้โห ลิซ่าเป็นคนที่คิดเยอะมากๆ คิดเผื่อแฟนคลับ คิดถึงตัวเองที่แบบในมุมที่ต้องทำยังไงเพื่อให้แฟนคลับชอบที่สุดไม่เบื่อคือแบบโอ้โหยอมใจนะครับ ความน่ารักที่มีให้กับแฟนๆ ก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมลิซ่าถึงเป็นคนที่มีแต่คนทั่วโลกรักมากขนาดนี้นะฮะ อ่ะ ก็เจอกันประมาณนี้ครับกับคลิปนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับคลิปหน้าทุกคน แอดไปก่อนนะ สวัสดีครับทุกคน